นี่คือการรังแกประชาชนด้วย ปืนกลเกตลิง กาดใส่เข้าไป ยุคโบราณนะ ใช้เรายุคที่หรูกว่าหน่อยหนึ่ง กาดปืนใส่ และนี่ก็เป็นหน่วยปืนไฟ ปืนคาบศิลา สู้กันด้วยยุคแบบนะ ลืมเปิดเสียงอ่ะ เออ ไม่เป็นไรหรอก ก็ยิงกันยับอ่ะ ปัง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  เห็นเงินที่ไหลออกไหมนั่นแหละ เงินที่ผมจะได้ จำนวนเงินที่เราจะได้ ใช่ มาร์คให้มันมายิงตรงนี้เร็วๆ ป้อมปืนนะ ธนูแล้วไง เก่งอ่ะ อ้อมเร็วๆสิฟ้า เดินช้ากันเหลือเกิน โอเค ไม่ต้องถึง มือหอกละ แค่ปืนกลก็พอ ผมไปสู่ถึงยุคน้ำมันละ เลเวลหกสิบกว่า ก็เลยเอาน้ำมันแลกไอ้สองตัวนี้มา ปืนกลเกตลิง เอ๊ะ ทหารเราเหลือกันอยู่สี่ตัว ใช้สี่ตัวสู้ยึดฐาน ต่อมาเดี๋ยวจะไปยิง ยิงฐานนี้ tower ยิงนี่ ลงมัน ยิงใส่บ้านคนด้วย อ่า เสร็จแล้วก็มายิงใส่บ้านคนแล้วปิดฉากสวยๆ ด้วยการยิง tower น่าจะเคลียร์หมดแล้ว จบ